สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน นี้เราก็อยู่กันที่ เกมกากเหมือนเดิมนะครับน้องๆเราก็มาอยู่กันที่เกม ขับบิ๊กไบค์เชี่ยอะไรครับน้องๆมาชมกันเลยนะครับ มาชมกันเลยนะครับเกมนี้ต้องแข่งกับเวลา ไปแล้วครับน้องๆ ไปครับเกมนี้ต้องแข่งกับเวลาครับ ใครที่ชอบความเร็วนี่มาเล่นเลยครับ เหมือนขับรถจริงๆไม่ได้โม้ นะครับจิโก แข่งกับเวลาครับดูครับเวลา ทันครับทัน ยกล้อโชว์ไม่ย้อยเย้ย อย่ามาดครับอย่ามาดขี่รถ อ้าวอย่าประมาทครับความตายเกิดขึ้นได้ <laughs> ไอเมย์จะไว้ ไปไปวัยรุ่น จะทันไหมครับวัยรุ่น วัยรุ่นนาฮี วัยรุ่นนาฮี ทันครับทัน เต็มสาม เราก็ปลดล็อกรถได้เลยนะครับ ไปต่อไม่อัปเดตที่อะไรหรอกไปไปไหม ขับบิ๊กไบค์ครับเสมือนจริง ไปต่อ รถนี้ไม่แรงเลย ไปต่อครับน้องๆแข่งกับเวลา หาเล่นได้ที่ลายเปียไอสัตว์ลายแปดอีกแล้วเหี้ยไอเมย์ย้อย รอโชว์หน่อย ยังได้ครับ ติดสุดที่ร้อยหนึ่งครับร้อยสิบยังกินบิ๊กไบค์ขาด ไอ้เหี้ยอะไร สุดที่ร้อยเอ็ด บิ๊กไบค์คันนี้นะครับ หักหลบได้ มาชนอีกครับน้องๆ ไปต่อไม่ทัน เปลี่ยน เปลี่ยนแล้ว ซื้อ อีบากไม่ได้ซื้อทันนี้ก่อน ไปครับแม่ย้อยจากขี่บิ๊กไบค์กลายมาเป็นขี่รถป๊อป มาดูกันว่ารถป๊อปจะวิ่งเกินร้อยเอ็ดไหม เออเกินครับรถป๊อปของเราไปที่ร้อยสิบห้าครับ ความเร็วสูงสุด คิดว่าจะทันไหมครับรถป๊อปในตำนาน เหลือเหลือครับเวลา ไอพี่ยอร้อยสิบห้าครับหน้าไม่เดี๋ยวดู อืดๆดูอืดช้าๆไอเมยอ ทันไหมครับ ต่อไปเทียนไขกันไกลทันครับ ไปแล้วน้องๆเหมือนขับรถจริงๆครับพลาดคือพลาด คุณพลาดนิดเดียวคุณต้องแข่งกับเวลานะครับ โอ้รถก็เยอะซะเหลือเกิน ทันครับน้องๆรอบนี้ ผ่านฉลุยโดยรถป๊อป ตาม ไปกันต่อครับ เทียนไขกันไกลตาใบโอ้ เปรียบเสมือนเราขับรถจริงนะครับ แต่นี่จำลองเหตุการณ์ ก็เหมือนจริงแหละครับน้องๆพลาดก็คือพลาดครับไม่พิการก็ตาย ชีวิตคนเรา ไม่มีอะไรแน่นอน นอกจาก นอกจากใจมึงนั่นแหละพวกเวียนขับรถก็เบาๆกันหน่อย ดูกูเนี่ยร้อยสิบห้าจมไม่สัก ขับรถเป็นอย่างเดียวไม่ได้นะครับน้องๆเราต้องมีทักษะ การขับขี่ แม่งหมวกกันน็อกไม่ช่วยอะไรพวกมึงหรอกช่วยกันตำรวจจับ แม่ง ใส่หมวกกันน็อกก็ตายใส่หมวกกันน็อกก็ก็ก็ตายเหมือนกันได้ นี่เห็นไหมขนาดกูใส่ แม่ยอย ทันไหมเนี่ย ทันไหมครับ ไม่ทันหรอกจังหวะ เทียนไก่กันไก่ตาใบ ซื้อรถใหม่ ไปครับน้องๆ มอเตอร์คอร์ส จาก lollipop เป็นมอเตอร์คอร์ส จมไม่ที่เท่าไหร่ ไปต่อ แต่ร้อยยี่สิบแปดจมไม่ มอเตอร์คอร์ส คาบุรี ขับรถเป็นอย่างเดียว ไม่ได้เราต้องมีทักษะครับเราต้องมีทักษะ นะจิโกจำไว้ขับรถเป็นอย่างเดียวไม่ได้ ดูผมดูผม มอเตอร์คอร์สขับมอเตอร์คอร์สต่างประเทศตำรวจชอบไล่นะครับ ประเทศไทยก็เอ่อมึงจะขี่ ยังไงมึงก็ขี่แต่ไม่เห็นไม่มีใครเอามาขี่ทางนะครับนู่นขี่สนามทราย มอเตอร์คอร์สครับแรงครับแรง พูดไม่ทันขาดครับ แรง พูดไม่ทันขาดคำแรงจริง นี่นะครับรถนี้ตำรวจของฝรั่งมอเตอร์คอร์ส แรงจริงดูกูไม่มีทางไปเลย ขับมอเตอร์คอร์สต้องระวังมันแรงเกิน ชัก ชัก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 จะทันไหมครับน้องๆลุ้น ทันทัน ทันมอเตอร์คอร์สทันครับไปไปต่อยาวๆ เส้นชัย ไปครับไป มองไม่ ไม่ทันครับไม่ทันมันพลาดนิดเดียว ทำ ซื้อซื้อ ซื้อเหรียญ ซื้อเหรียญทดเวลา ทันครับทัน
Yahoo!